แต่ง wide body นะคะ แล้วก็มียกด้านหน้านะคะ 3 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้ว ติดตั้งปีกนกของ Profender นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ติดตั้งชุดโช้ค monotube ด้วยนะคะ ลดการสั่นสะเทือนไปมากกว่าเดิมด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ มี roll bar เหล็กแล้วก็ rack หลังคาฐานด้านบน มาพร้อมกับไฟแบบนี้เลยนะคะ สามารถทำได้เต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้เวลา พี่ๆหมุนพวงมาลัยหรือว่าเลี้ยวนะคะ ก็จะไม่ได้ติดซุ้มล้อมากแต่เพียงแต่บนของน้ำหนักนะคะ ในการรับน้ำหนักนะ น้องแพรแนะนำนะคะ ไม่อยากให้เกินประมาณ 50 กิโลนะ เพื่ออายุการใช้งานในระยะยาวด้วยนะคะ จะได้ยิ่งเดินป่านะคะ สามารถเปิดไฟได้จากด้านบนเลย น้องแพรเปิดให้ดูเลยนะคะ อ่ะขออนุญาตนะคะ <laughs> อยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ปิดนะคะ แล้วก็เปิด แล้วก็สามารถทำกระพริบได้แบบนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ แพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ แพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของการตกแต่งรถยนต์ จัดเต็มทุกจุดเลยค่ะ เรียกได้ว่าพลิกโฉมของคันนี้เป็นคันที่เท่ที่สุดในปทุมธานีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าคันนี้ค่ะแพรนำความพรีเมียมอะไรมาให้กับคุณลูกค้าบ้าง หรือว่าจะเป็นสิ่งนี้ติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แพรอยู่กับ Ford Ranger XLT นะคะ วันนี้นำเกียร์ธรรมดาสีดำสุขุมเท่ๆ แบบนี้มาให้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวแพรขออนุญาตบอกมูลค่าของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวรถพื้นฐานของเขานะคะใน XLT เกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ อยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทค่ะ แต่ละท่านเลือกตามความใจชอบได้เลยนะคะ ว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานชอบแบบไหน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์แบบไหนค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าชุดแต่งที่นำมาแต่งให้นะคะ เป็นชุดแต่งพรีเมียมรอบคันตามความต้องการของคุณลูกค้า แต่ละจุดแต่ละ checklist นะคะพรีเมียมรอบคันทั้งด้านบน ด้านข้างและก็ช่วงล่างค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมทีละส่วนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง wide body ยอดนิยมของเรานะคะ หนีไม่พ้นของยุคนี้นะคะ ตัวรถดูกว้างกว่าเดิมนะคะ ดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีความกว้างกว่าเดิมค่ะ อยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหน้าเป็น กระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ตามสไตล์ของ wide body นะคะ แล้วก็ทำฟอนต์ FORD ค่ะ เพิ่มมิติของกระจังหน้านะคะ ด้วยการติดไฟ LED นะคะ เต็มช่องแบบนี้เลยค่ะ เติมเต็มกระจังหน้าให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลยทั้งชิ้นนะคะ และด้านข้างค่ะ ปรับเปลี่ยนโฉมไฟด้านหน้าใหม่ด้วยนะคะ เป็นไฟ Mustang เต็มระบบเลยนะคะ โดยที่มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ custom ไฟใหม่ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟตัวนี้ก็จะเห็นชัดเจนมากกว่าเดิมค่ะ เป็นสเต็ปไฟเลี้ยวที่ชัดเจนเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ Mustang คีบฉลาม 3 คีบนะคะไฟมาแล้ว คีบฉลาม 3 คีบค่ะ พร้อมกับไฟลูกแก้วนะคะ ซึ่งเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าจะใช้เป็นลูกแก้วสีอะไรด้านในค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะถัดลงมาด้านล่างนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกนี้เดิมโรงงานของตัวรถมีมาอยู่แล้ว แล้วก็ติดตั้งเชื่อมต่อกับชุดแต่ง wide body ค่ะ ด้านล่างนะคะแค้นกันกระแทกปกติเราจะเห็นเป็นสีโครเมียมหรือสีเงินนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าอยากให้เป็นสีดำเต็มระบบเลยนะคะ เป็นสีดำหมดเลยทั้งคันแบบนี้เลย เราเลยทำสีให้แบบนี้เลยค่ะ แข้งกันกระแทกนี่ก็กันกระแทกได้นะคะ แล้วก็ปิดกันเศษหินดินต่างๆด้วยนะคะ มากับชุดแต่ง wide body นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าด้านข้างมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ด้านข้างก็ตัวนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อของชุด wide body นะคะ และชุด wide body ตัวนี้วัสดุที่เราใช้นะคะ เราทำเรียบเนียนกับตัวด้านข้างแบบนี้ไปเลย มีครีบด้านข้างแบบนี้นะคะ ดูเท่แล้วก็ดูดีมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะคะ ด้านล่างชุดแต่งด้านล่างที่น้องเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ จัดเปลี่ยนล้อแม็กยางใหม่นะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าด้านหน้านะคะน้องแพรยกด้านหน้า 3 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้วด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็นยาง mud terrain นะคะ มีศักยภาพในการลุยออฟโรดดีมากๆ สเปคของยางคันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นยาง 35 คูณ 12.5 นะคะ แล้วก็แม็กขอบ 20 นั่นเองค่ะ ยางใหญ่ๆ หน้ายางใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตะกุยดินได้ดีนะคะ เวลาลุยออฟโรดก็สามารถทำได้เต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้เวลา พี่ๆหมุนพวงมาลัยหรือว่าเลี้ยวนะคะ ก็จะไม่ได้ติดซุ้มล้อมากแต่เพียงใดแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเรามีการตกหลุมตกการสั่นสะเทือนอ่ะก็จะมีชิดกับซุ้มขอบล้อบ้างนะคะ เพราะว่าเราเป็นสเปค 35 นะ ซึ่งพร้อมกันนี้ค่ะลดการสั่นสะเทือนของช่วงล่างขึ้นไปนะคะนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของปีกนก Profender นะคะ และชุดโช้ค monotube ด้วยค่ะ คันนี้น้องแพรติดชุดโช้คให้ใหม่ด้วยนะคะสำหรับช่วงล่างต้องบอกก่อนนะคะ พี่ๆแต่ละท่านก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ และก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นเองค่ะ เสริมความแข็งแรงลดการสั่นสะเทือนพอสมควรเลยนะคะทำให้การขับขี่ค่ะ มีความแม่นยำกว่าเดิม แต่ยาง mud terrain ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการสั่นสะเทือนบ้างนะคะ ผู้ขับขี่ต้องมีความชำนาญการและคุมพวงมาลัยดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถัดมาด้านข้างด้านข้างกระจกมองข้างขนาดใหญ่ของ XLT มีมาอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟหลอดแบบนี้ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เนี่ยเราเห็นรถด้านข้างได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นไฮไลท์ของแพรเลยค่ะ ที่จะติดมาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังนะคะ ติด rack หลังคาด้านหลังนะคะ เป็น roll bar เหล็กชิ้นหนึ่งนะคะ roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ปกติเราเห็นเนื้องานแบบนี้ และอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ด้านบนเป็นติดถาดหลังคานะคะ เชื่อมต่อด้านบนตัวนี้น็อตทุกตัวติดแน่นหนาด้วยนะคะ เป็นถาดวางสัมภาระด้านบนนะคะ เวลาพี่ๆไป camping ไป outing เก็บสัมภาระกลับบ้านต่างจังหวัดก็สามารถบรรทุกของได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะด้านบนของน้ำหนักนะคะ ในการรับน้ำหนักนะ น้องแพรแนะนำนะคะ ไม่อยากให้เกินประมาณ 50 กิโลนะ เพื่ออายุการใช้งานในระยะยาวด้วยนะคะ จะได้เก็บสัมภาระได้แล้วก็ของจะได้ไม่ตกหล่นด้วยนะคะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนไฟด้านท้ายไฟแบบนี้เท่มากๆเลยค่ะ เป็นไฟ LED แบบเหลี่ยมนะคะ เป็นไฟ smoke clear แบบนี้เลยนะคะ ไฟ LED แบบนี้จะเห็นชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆ จะเป็นไฟสี่เหลี่ยม มีสองช่องนะคะ แล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเป็นไฟฉุกเฉินนะ ตัวนี้ก็จะเห็นเป็นขีดๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวยงามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ดูดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ เพิ่มมิติของด้านหลังของตัวรถยนต์ด้วยนะคะ ติดตั้งกาบฝาท้ายด้วยนะคะ กาบฝาท้ายเป็นชิ้นงานส่วนหนึ่งนะคะ 80% ของชิ้นงานด้านหลังนะคะ ติดตั้งคาดไปเลยนะคะ เป็นการประกบติดเลย ปกติ XLT เราจะมีโลโก้ด้านหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้กาบฝาท้ายแล้วติดขึ้นไปคุณลูกค้าบอกไม่อยากให้เว้นโลโก้นะคะ ให้ติดเต็มไปเลย ก็สามารถทำได้แบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ติดกันชนท้ายของ Kings นั่นเองค่ะ กันชนท้ายหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์เดิมของตัวโรงงานอยู่แล้วนะ 4 ตำแหน่งเชื่อมต่อไม่หายไปไหนและยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านหลังของรถนะคะ น้องแพรนำอุปกรณ์เดิมนะคะ ที่เป็นของเดิมของ original ของโรงงานนะคะ ใส่ไว้ด้านหลังรถได้พอดิบพอดีเลยนะคะ เนื่องจากคันนี้ค่ะ เรามี dimension แล้วก็มิติของกระบะท้าย 511 มิลลิเมตรค่ะ สามารถบรรทุกของและรับน้ำหนักมากถึง 1.3 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆ โดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบเลยนะคะ คันนี้แกร่งมากๆเลยนะคะ Ford Ranger XLT ของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าคันนี้นะคะ ที่มีไฮไลท์พิเศษที่น้องแพรติดตั้งเพิ่มเติม นั่นก็คือ rack หลังคา แต่ว่าเพิ่มอุปกรณ์ก็คือเป็นไฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นรีโมทของไฟนะคะ เป็นการควบคุมไฟจากด้านบนถาดหลังคานั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆไปแคมปิ้งเดินป่านะคะ สามารถเปิดไฟได้จากด้านบนเลย น้องแพรเปิดให้ดูเลยนะคะ อ่ะขออนุญาตนะคะ <laughs> อยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ปิดนะคะ แล้วก็เปิด แล้วก็สามารถทำกระพริบได้แบบนี้เลยนะคะ ควบคุมได้จากรีโมทที่น้องแพรโชว์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เวลาพี่ๆเดินทางแคมปิ้งนะคะตอนนี้เรารีวิวด้านบนกันแล้วแคมปิ้งต่างๆนะคะจะได้เห็นไฟอย่างชัดเจนนะคะรถคันของหลังของเรานะคะหรือว่าเวลาเราขึ้นเขาเรามองไม่เห็นพื้นที่ด้านบนว่ามีพื้นที่ลาดชันขนาดไหนรถเราจะผ่านไปได้มากน้อยหรือเปล่าตอนนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างด้วยนะคะตอนนี้น้องแพรปีนอยู่ที่รถรีวิวกันแบบนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าเหมาะกับสายแคมปิ้งเลยทีเดียวค่ะนี่ก็เป็นไฟ stop แล้วนะคะ โอเคบางท่านต้องการใช้งานก็สามารถแจ้งความต้องการกับแพรได้เลยค่ะเดี๋ยวเราลองไปเจอกันด้านล่างเลย และนี่คือความพรีเมียมที่น้องแพรนำมาฝากกับรถคันนี้ค่ะ Ford Ranger XLT เกียร์ธรรมดานะคะขอสรุปภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะเป็นชุดแต่ง wide body นะคะแล้วก็มียกด้านหน้านะคะ3นิ้วด้านหลัง2นิ้วติดตั้งปีกนกของ Profender นะคะพร้อมกันนี้ค่ะติดตั้งชุดโช้ค monotube ด้วยนะคะลดการสั่นสะเทือนไปมากกว่าเดิมด้วยค่ะพร้อมกันนี้นะคะมี roll bar เหล็กแล้วก็ rack หลังคาฐานด้านบนมาพร้อมกับไฟแบบนี้เลยนะคะเท่ๆ cool ๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนอยากได้ความพรีเมียมรอบคันอยากได้รถไปลุยออฟโรดนะคะพร้อมกับเดินทางท่องเที่ยวเก็บสัมภาระต่างๆครบถ้วนแบบนี้สามารถ capture รถคันนี้กับคลิปนี้ที่น้องแพรรีวิวแล้วก็ส่งมาให้แพรได้เลยค่ะแพรยินดีดูแลทุกๆท่านนะคะระดับพรีเมียมตามความต้องการของแต่ละท่านต้องการแบบไหนแจ้งแพรได้เลยค่ะแพรจะได้ร่วมออกแบบรถดีๆร่วมกันเป็นการทำงานร่วมกันนะคะแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียในการตกแต่งรถร่วมกันค่ะเราจะได้ผลิตงานดีๆออกมาร่วมกันนะคะแพรยินดีดูแลทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวแพรจะทิ้งช่องทางเบอร์ติดต่อนะคะแล้วก็ Line Official Account ไว้ให้ค่ะพี่ๆท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากให้น้องแพรคนนี้นะคะดูแลความพรีเมียมนะคะจัดไปเลยค่ะยินดีดูแลทุกๆท่านและซื้อขายรถออนไลน์ปลอดภัยแล้ว 100% นะคะแพรอยู่ที่ Ford Showroom Auto Gallery สาขาปทุมธานีด้วยนะคะติดต่อแพรได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะชมถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ช่องของแพรด้วยนะคะเราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันพร้อมกับนำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆท่านไปพร้อมๆกันฝากด้วยค่ะ Ford Ranger XLT แต่ง Wide Body จัดเต็มทุกแบบนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Have a good day ค่ะ